สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง แฮปปี้พริก ไทยแลนด์ นะคะ มื้อนี้ก็พามากินข้าวเช้าคือเก่าเนาะ เมนูมื้อนี้ก็นี่จ้าทุกคน
หน่อยมะกอก
เห็นบ่ เดี๋ยวคือเบิ่งคือคือ แกงหอยจ้า แกงหอยหอยขมเนาะ หรือว่าแกงหอยจูบนะจ๊ะเนาะ แกงหอยจูบ แล้วก็มีอัน ปิ้งหมูเนาะ ปิ้งหมูเนาะหน่อยนึง แล้วก็โคแมงสอนเด้อโคแมง แล้วก็มีแจว
เจียว
แจวพ่อบ้าน
มะกอกกับทะเลใส่พี่น้องใส่สดๆเลยเนาะพี่น้องเบิ่งเนาะ
แจวมะกอกเพิ่นจะคันเอ็ดกินข้าวเพิ่นต้องมีแจวพี่น้องเอ้ยเอาเซ่อเซ่อ
อืมใส่เบิดหน่วยเนาะ
เพิ่นมักแจ่วจ้ะพ่อบ้านเพิ่นมักแจ่ว ก่อนจะกินแม่ก็จะขอขอบคุณเด้อค่ะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมเนาะ มารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ เอ่อ กดแชร์เนาะ แล้วก็กดติดตามให้แม่เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเนี่ยเด้อจ้ะ มาจ้า มาแซ่บๆนำกันมื้อนี้ แกงหอยนะจ๊ะ เมนู เมนูของแซ่บอีแล้วพี่น้อง <laughs> อัน แกงเสือ เอิ้นแกงหอยหรืออ่อมหอยก็ได้เด้อจ้ะ แกงเสือผักอีเลิศ
อืม
และกะเสือผักซะแงงหน้าจ้ะ เสือนำกันเลย
พี่อยู่ หอยพี่
พี่บอก
หอยงม
หอยงมอันคนในบ้านนี่แหละจ้ะ เพิ่นเอามาขายฮือเนาะ แม่ก็ซื้อมาแกง ซื้อไว้แกงเพราะว่าของมักเนาะ มามามาพี่น้องมาจูบหอยนำกันมื้อนี้ <laughs> ต้องได้จูบด้วยมื้อนี้นะ หอยพอดีกินจ้ะ นี่หอยพอดีกิน ต้องจูบเอาเด้อจ้ะ กินแกงหอยต้องจูบเอา แม่เสิร์ฟทางพระอีเลิศทางอัน ผักซะแงงเลย เนาะ วิธีกินหอยต้องจูบเด้อ
อืม
จิ้มเอาก็ได้แต่มันละไม่ได้น้ำโหนมัน เอาวะ
อืม
มันปิ้งหมูเนาะ ปิ้งหมูของเด็ก
ให้พี่น้องเบิ่งหัวมัน
อืมจิ้มให้พี่น้องเบิ่งนะ
อืม ใส่ผักครับ
อืมเต็มเนาะ
อืม
พี่อยู่ แม่ซื้อสองโหลจ้ะ เอาไว้ต้มอีเนาะ ต้มจำแจ่วก็แซ่บเนาะ มาเด้อสำหรับคนที่มักกินหอย อาหารบ้านนาเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เป็นแมงซ้อนที่แม่ไตหั่นละแม่ก็โค ผักก็ อากาศซอยคือเก่าจ้ะ
ตามฤดูกาลครับ
อืม อันเมนูแกงหอยนี่ เมนูอันของโปรดแม่ด้วยจ้ะ
อืม
น้อยเลยมัน มันแน่นมันก็มีออกด้วยพี่น้อง
กินมั้ง
อืม น้อยเลยมันเต็มมันก็มีออกจ้ะ
มีสูตรอยู่จูบข้างหลังก่อน
ต้องสูบก้นมันเนาะ
บอกน้องไง
จูบก้นมันก็แน่นเด้อมันมันผีเลยจ้ะ บางคนก็อ้อมเสื้อนั้นก็ได้เนาะแกงเสื้อกบเสื้อป่าก็ได้เนาะมาหอยแกงหอยจ้ะ
ใส่หน่อไม้ใส่หยังได้ไหม
อืม แน่นอีหลีออก ถ้ามีหลายๆก็ต้มแกะไว้เนาะพี่น้องเอาไว้ซื้อรับเท่า <laughs> มีอ้อ
แซ่บบ่อยู่มื้อนี้
แซ่บ
ก็ที่รักแซ่บบ่ ที่รักนี่ครับ เก่งมาหอยนะ คนที่ได้กินก็ต้องจูบซะก่อนเนาะจูบเพิ่นซะก่อน
ถ้าคนอีสานแท้ๆก็จะหูเนาะ วิธีกิน
ห่วย
แน่นยังวะ หรือเจ้าซับกลมแบบนั้นบ่
อืม
ซับกลมน้อยกว่า
แน่นแน่น
แต่หอยนะพี่ผู้น้อยจะหอยนะ
โอ้ พี่มันพี่
อืม
เลยจูบมันออก
เป็นผู้น้อยเนาะ จูบแห้งๆ <laughs> มาเด้อมาเบิ่งจูบหอยเด้อ หอยในถ้าซื้อมาเนี่ย ต้องแซ่ซะก่อนเด้อจ้ะ แซ่อันเพื่อเพิ่นขายขายขี้ก่อนเนาะขายขี้
ให้มันคีออกก่อนพี่น้อง มันจึงบ่ฮัดเนาะ
อืมมันจะมีหัก
อืม
ตัวเลือดแน่นแม่กับจูบไม่ได้ <laughs> มดเด้อโถยนี่นะ
ดังจวบเลยพี่น้องเลยมันหน่วยใหญ่
จูบไปจูบมาหมด พ่อบ้านอัน ตกหลุมรักแม่กันย้อน แกงหอยนี่แหละ
แม่นบ่
<laughs> เอา เจ้าว่าเจ้ามี
เก่งหอยแซ่บบ่
บ่แล้วเจ้าว่าเจ้ามีเคยเห็นอัน ผู้สาวกินแกงหอยอันนี้ กินนั่นแหล้วเนาะพี่น้องของมัก คำว่าเพิ่นไม่เคยเห็นผู้สาวอัน สมัยจีบกันเพิ่นว่าไม่เคยเห็นเด้ ผู้สาวจูบหอยนี่เพิ่นว่า <laughs> เราฟังพี่น้องเอ้ย
มันเซเป็นสาวนั่งจุบหอยจุบๆนี่พี่น้อง
มีจูบก็มี
ครับ บ่ว่ากันมักไผมักมัน
มีจูบก็ไม่ได้กินเนาะ จูบหอยจีปลาแดะเพิ่นมักคือ <laughs> แล้วว่า แต่แม่มักอีหลีจ้ะ ถ้ากินตำหุ่งนี่ก็ต้องแบบ เสิร์ฟปลาแดะตอนเนาะ ตำบ้านๆเสิร์ฟปลาแดะตอนก็แซ่บเอ้าจูบส่งท้ายเด้อพี่น้อง โหน่เนาะ โหน่เด้อจ้ะโหน่
เสือข้าวเบอร์จักหน่อย
อืม ซื้อข้าวเบอร์แกงเอ็ดน้ำข้นๆจ้ะ แกงเอ็ดน้ำข้นๆ เอ็ดน้ำเสิร์ฟมะขามเสิร์ฟส้มมะขามเด้อ เคล็ดลับก็เสิร์ฟส้มมะขามเนาะ
เก๋ข้าวเนาะ
จ้ะเดี๋ยวเอาไว้อันแม่ก็จะกินต่อเด้อกำลังแซ่บต้องจูบแบบเมามันเลย <laughs> เดี๋ยวมันละยาวพดเนาะพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอลาไปก่อนเด้อจ้าพบพอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า